การยื่นขอแก้ไขข้อมูลสินค้าอันตรายขาออกในระบบ e-Port เริ่มต้นด้วยการเข้าเมนู E-PS 020300 ยื่นเอกสารสินค้าอันตรายขาออก คสอ07 ทำการค้นหาข้อมูลที่เคยยื่น โดยต้องมีสถานะเป็น Success แล้วเท่านั้น เมื่อพบรายการแล้ว ให้คลิกที่หน้ารายการที่ต้องการยื่นขอแก้ไข แล้วคลิกปุ่มยื่นขอแก้ไขคสอ07 แล้วยืนยันโดยการคลิกตกลง เลือกขอทำการแก้ไข หรือลบรายการสินค้าอันตรายข้างต้น เป็นดังนี้ คลิกไอคอนรูปดินสอหน้ารายการที่ต้องการแก้ไข ดำเนินการแก้ไขข้อมูลที่ต้องการให้ถูกต้อง เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่ม Save แล้วคลิกตกลงเพื่อดำเนินการต่อ เมื่อดำเนินการแก้ไขครบทุกรายการแล้ว ให้คลิกปุ่ม Send เพื่อส่งคำขอแก้ไข คลิกตกลงเพื่อยืนยัน แล้วคลิกตกลงเพื่อดำเนินการต่อ รายการดังกล่าวจะมี Change Status เป็น Waiting for Approval คือส่งให้เจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ให้กลับมาตรวจสอบภายหลังว่าได้รับการอนุมัติ คือมี Change Status เป็น Change Approved หรือปฏิเสธ คือมี Change Status เป็น Change Reject หากพบว่าเป็น Change Reject ให้คลิกเข้าไปอ่านสาเหตุ แล้วทำการยื่นขอแก้ไขข้อมูลใหม่ ให้ถูกต้องตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งกลับไป